สวัสดีท่านผู้ดูด้วยนะคะ อยู่กับ Naomin นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ อี พี สองเลยนะคะ คือพอดีว่าทำอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างยุ่งๆนิดนึงนะคะ ก็คือจะพูดแบบแบบไปเลยนะคะ จะได้แบบว่าเร็วด้วยประหยัดเวลาด้วยนะคะ ทีนี้ว่าจะมาวิเคราะห์เรื่องที่ว่า เอ่อ พอการบอกช้าหรือบอกเร็วของเรื่องการปิดแอปเนี่ย มันส่งผลกับใครยังไงในหลายๆมุมบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือว่าอยู่ๆเนี่ยก่อนที่จะหนึ่งอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยที่จะบอกว่าโอเคจะปิดแอปใช่ไหมคะ โดยไม่ใช่การบอกโดยไอ้นี่นะคะ โดยแก๊งสแกมเกมเป็นคนเอาหัวข้อขึ้นก่อนต่างๆนานาเนี่ย มันส่งผลยังไงบ้าง นั่นก็หมายความว่าคือกลุ่มเนี้ย กลุ่มสแกมเกมเนี่ย narcissist เนี่ย โดยหลักๆแล้วเนี่ยนะคะ หัวข้อที่ขึ้นหรือว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ ก็จะเน้นให้เอ่อเด็กอะค่ะ คือคนที่เล่นเกมส่วนใหญ่ในประเทศไทยอะคือเด็กต่ำกว่าสิบแปดอยู่แล้วนะคะ ทุกๆบ้านเนี่ย คนที่อายุมากกว่านี้ก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่เล่นเกมแล้วนะคะ อย่างเช่นอาจจะเตรียม N เตรียม O-net A-net เตรียมเอ่ออะไรก็ตามหรือที่บ้านแบบไม่ให้เล่นเด็ดขาดแล้ว เพราะโตแล้วหรือว่ามีครอบครัวอะไรเงี้ย นึกออกไหม แล้วแบบเออเออครอบครัวไม่โอเคที่จะให้เล่นเกมช่วยกันเลี้ยงลูกอะไรเงี้ย โอเค จบนะคะ ทีนี้ว่าการขึ้นดราม่าหัวข้อต่างๆเนี่ย ขึ้นแล้วแบบได้อะไร ก็คือได้กลุ่มเด็กเนี่ยค่ะ ที่ได้เข้าไปถาม ต้องเอาอย่างงี้นะคะ ถ้าเกิดสังเกตง่ายๆ หัวข้อของ Narcissist หรือ status Facebook หรือว่าหัวข้อ stream อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นหัวข้อที่แบบ มันจะไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ คลิปก่อนๆหน้านี้ เอ่อ ตัว Naomin เคยอธิบายไปแล้วนะคะ ว่าคอนเทนต์เนี่ย มันจะต้องประมาณว่ายังไงนะคะ มันก็อยู่ที่เจตนานะคะ ลองไปย้อนฟังดูนะคะ ประมาณไม่เกิน สามสี่ คลิปหลังจากก่อนหน้านี้ค่ะ แต่การที่สร้างประเด็นสร้างดราม่า แล้วก็ต้องการให้เด็กมาถามเหมือนกับว่าตัวเองอยู่วงในตัวเองดูรู้เยอะ ดูอะไรอย่างเงี้ย ดูมีเงินหรือว่าดูอะไรที่มันแบบขึ้นอะไรที่มันเรียกร้องความสนใจอะค่ะ หรือว่าต้องการ validation ต้องการอะไรบางอย่าง ต้องการให้คนเข้ามาเนี่ย อันเนี้ยแล้วขึ้นบ่อยๆ แล้วเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง แล้วเป็นวัฒนธรรมองค์กร เป็นวัฒนธรรมกลุ่มเนี่ย หนึ่งในข้อหนึ่งที่เป็นเนี่ย ก็คือข้อเนี้ย อันนี้มันไม่ปกติแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องที่ว่า เอ่อ เอาขึ้นก่อน ก่อนแค่อาทิตย์เดียวใช่ไหมคะ เจ็ดวัน ประมาณเจ็ดวันเนาะ ที่สแกมเกมเอาขึ้นก่อนนะคะ เอาขึ้นก่อนที่เพจ เอ่อ ของ key scam NimoTV ไทยเนี่ย ใน Facebook จะเอาขึ้น ถูกไหมคะ ทีนี้ว่าด้วยหลักแล้วอะในการทำงานอะเรื่องการทำเกมเนี่ย โดยเฉพาะแก๊งนี้ที่วนเงินกันเนี่ยนะคะ แล้วมีเงินเดือนอะไรเงี้ย อันนี้นับว่าเป็นการประกอบอาชีพนะคะ โดยที่ไม่มีใบใบประกอบวิชาชีพ เพราะว่าอาชีพเกมมันไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะคะ narcissist อะไรเงี้ย ถึงได้เข้ามาทำ แล้วก็คนที่มีกลุ่มอาการไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับตรงเนี้ย ถึงได้มุ่งมาที่งานนี้เลย แล้วก็บอกต่อกันหรืออะไรก็แล้วแต่ทำลักษณะเหมือนลูกโซ่แบบนี้นะคะ เราจะมาพูดว่าการที่ว่าเขาเอาขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าสแกมเกมเหรอคะ ที่ควรที่จะเอาขึ้นก่อน key scam คุณเข้าใจไหมอ่ะสมมติว่าคุณทำบริษัท เอ บี ซี นะ ซึ่งเป็นบริษัทเขาเขียนว่าเวลาดาวน์โหลดมาเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเขาขึ้นว่าเขาเป็นแพลตฟอร์มชั้นนำนะคะเขาเขาไม่ได้มีหลักฐานนะคะแต่ว่าเขาใช้คำพูดนี้เลย ในขณะที่ Facebook YouTube ก็ไม่ได้เอาขึ้นแบบนี้นะคะว่า YouTube เป็นชั้นนำเป็นอันดับหนึ่งของทุกอย่างหรือว่า Facebook อะไรเงี้ยหรือ Amazon อะไรเงี้ยถูกไหมคะโอเคอันนี้ฝากไว้คิดนะคะ ลองคิดตามดูนะคะ แล้วทีนี้ว่าในเมื่อเขาเขียนว่าชั้นนำเนี่ย คุณเอาตัวคุณหรือว่าญาติคุณก็ได้นะคะที่ทำงานในชีวิตจริงที่ไม่ใช่โลกของออนไลน์ค่ะ ทีนี้ว่า เวลาบริษัทจะปิดตัวหรือหรือยุบแผนกเนี่ย คนที่รู้คนแรกคือใครคะ คนที่ต้องประกาศคนแรกคือใครคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ เอช อาร์ หรืออะไรที่จะต้องรู้ใช่ไหมคะวงในคือเป็นเจ้าหน้าที่เลยถูกไหมคะแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็จะต้องประกาศออกมาใช่ไหมคะเช่นทางเว็บบอร์ดของบริษัทใช่ไหมคะ เอ่อประชุมลูกน้องประชุมคนในบริษัทเพื่อแจ้งข่าวนี้ถูกไหมคะ แล้วก็อะไรอีกติดประกาศต่างๆนานาใช่ไหมคะเอ่อ message เตือนอีเมลเตือนอย่างเป็นทางการกับทุกๆคนทุกๆฝ่ายใช่ไหมคะทุกคนก็จะรู้พร้อมกันถูกไหมคะ แต่อันนี้ค่ะ ให้ให้คนที่มีความสนิท ความเกี่ยวข้องโดยตรงอะค่ะ เอ่อ คือ key scam เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของ กลุ่มเดียวกันอยู่ใน Discord เดียวกันกับสแกมเกมตลอดเวลาแล้วก็ดีลกันตลอดเวลาแล้วก็ให้ตรงเนี้ยคาบข่าวออกมาพูดก่อน แล้วก็สร้างดราม่าต่างๆให้เด็กไปถามให้ดูเหมือนแบบเฮ้ยมีพาวมากเลยมีคำว่าสังกัดค้ำหัวด้วยมีคำว่า รู้นั่นรู้นี่รู้นู่นถูกไหมคะ แล้วทีนี้ว่า ในขณะที่คนเหล่านี้เนี่ยหลายคนมากเอาขึ้น ต่างๆนานาซึ่งก็คือเรียกร้องความสนใจนั่นแหละแต่ในขณะที่พอเข้าไปในเพจหลักของ Nimo ที วี ไทยไม่มีการอัปเดตอะไรเลย ที่มีในตัวเพจเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไว้ค่อยไปพูดนะคะเอาคร่าวๆตรงนี้ก่อนว่า มีอวดนู่นอวดนี่อวดนั่นไม่มีเพจสาธารณะในการพูดคุย หรือว่าตอบคำถามอย่างเหมาะสมเลยกับลูกค้าคือเอาไว้เป็นหน้าหน้าตาเอาไว้สร้างภาพเฉยๆในส่วนของการบริการลูกค้าการตอบความจริงหรือว่าการเอื้อผลประโยชน์ต่อลูกค้าเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ทีนี้ว่า ในตัวเพจเนี่ยสรุปเลยนะคะ key scam ได้ทำงานล่าช้าแล้วก็ได้ให้ข้อมูลตรงนี้กับสแกมเกมก่อน นะคะให้สิทธิอภิหารอภินิหารพิเศษต่างๆนานาก่อนนะคะอันนี้ก็ไม่เหมาะสมอย่างแรงเลยนะคะ แล้วก็แล้วก็บ่งบอกได้ชัดเจนนะคะถึงการที่มีมีความเอ่อเกี่ยวข้องแล้วก็การให้อำนาจเอ่อที่ออกหน้าออกตามากๆนะคะ ก็ให้ทางนี้รู้ก่อน แล้วก็ประกาศออกมาแล้วไล่หลังจากนั้น key scam ไม่ค่อยประกาศออกมาใช่ไหมคะว่าจะปิดโหมดเกม ในเอ่อ Facebook Page Nimo ที วี ไทยนะคะ โดยไม่มีความจริงใจและไม่มีความโปร่งใสเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราเคยยกตัวอย่างไปอยู่เหมือนกันมั้งคะ เกี่ยวกับเรื่อง เออไม่แน่ใจว่าคลิปไหนยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องขอพูดชื่อนะคะ เพราะว่าชื่นชมนะคะ ตอนแรกๆเนี่ย Grab กับ Panda Food เนี่ยค่ะ มี มีชื่อของพนักงานที่มาส่งของอะค่ะ มีอยู่อันนึงค่ะ แล้วก็อีกอันนึงตอนแรกๆอะสมัยก่อนเนี่ยน่าจะไม่มีนะคะ แต่ว่าผ่านไปแล้วผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้น ทั้งสองบริษัทเนี่ยค่ะ มีชื่อของพนักงานส่งของไรเดอร์ค่ะ ที่เขาแชทกับเราอะค่ะ ว่าเออเราจะถามว่าขอเปลี่ยนออเดอร์ได้ไหมเออบ้านเราไปย้ายนะ หรือว่ามาอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะ อะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะติดต่อหรือว่าอุบัติเหตุอะไรฝนตกแล้วนะ หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยมีชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็มีรูปภาพด้วยนะคะ อันนี้คือได้จากเราเนี่ย สมมติว่าค่าของในร้อยห้าสิบเนี่ย เขาก็ไม่ได้ถึงร้อยห้าสิบหรอก ถูกไหมคะ อ่ะ เขาไม่ได้ถึงร้อยห้าสิบหรอก ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเอาทีละเรื่องนะคะ มันยาวนะคะ เรื่องเนี้ย เรื่องปิดแอป คนนี้คนที่รู้ก่อนทำไมถึงเป็น key scam นะคะ แล้วก็ทางเพจประกาศ ประกาศเสร็จแล้วเนี่ย เจ็ดวันเนี่ย มันได้ไหม ใน ในความเป็นจริงแล้วมันกระเทือนใครบ้าง นีโม่นะคะ การถอนเงินนะคะ ใช้เวลาประมาณ สองอาทิตย์นะคะ แล้วก็ผ่านตัวกลางด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ผ่านด้วยนะคะ ในการเบิกเงิน เพราะฉะนั้นพอคนที่เขารู้ข่าวปุ๊บ ชนชั้นสามอย่างที่ว่าไปว่าเขาจะเล่นคนชั้นสามเป็นหลักใช่ไหมคะ เอ่อ ไม่เห็นว่าเป็นคนเลยว่างั้น อ่า ไม่ ไม่ ไม่สนใจ ไม่รับผิดชอบ ไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ พูดไม่มีหลักฐาน ไม่มีความโปร่งใสอะไรเลยนะคะ บอกว่าที่ต้อง ที่ต้องปิดหมดเกมเนี่ย มีปัญหาเรื่องโครงสร้าง ไม่มีหลักฐานนะคะ คือพูดอย่างเงี้ย มันไม่มีนะคะ ถ้าเป็นบริษัทอื่น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาก็จะบอกว่าต้องปิดหมด โหมด โหมดนี้ เนื่องจากว่าบริษัทเราเนี่ยขาด เอ่อ ทุนจากปีที่แล้วเป็นกราฟอะไรยังไงบ้าง หรือว่าเจ้านาย เอ่อ ผู้บริหารเปลี่ยนคน หรือว่านักลงทุนคนนี้ถอนตัวไป เนื่องจากว่า เอ่อ ไปทำเกี่ยวกับ เอ่อ เอ่อ การก่อสร้างอะไรอย่างอื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็จะ make sense ได้ในเมื่อเราก็เป็นหนึ่งในพนักงาน หรือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสิ่งแวดล้อมของบริษัทนั้น เราก็ควรที่จะรู้ไม่ใช่มาพูดแบบว่าลอยๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะ กับการที่ว่าบริษัทของเราพูดว่ามาบอกเราก่อนเจ็ดวัน ทั้งที่เงินเดือนเนี่ยไม่ได้รันออกทุกเดือนนะคะ เงินเดือนเนี่ยล่าช้ากว่านั้นอีกมาก เหมือนที่นีโม่ก็คือตั้งสองอาทิตย์กว่าจะได้ ถ้าเกิดทำเรื่องนะคะ อาจจะได้ด้วยซ้ำ ไม่ใช่ว่าได้ชัวร์ๆด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้มีรายละเอียดอีกนะคะ เรื่องเงิน ทีนี้ว่าพอประกาศแล้วถ้าบริษัทเราประกาศเจ็ดวันแล้วก็แล้วสมมตินะคะ ว่าแผนกนั้นแผนกนี้หรือว่าคนที่แบบเราก็รู้ๆอยู่ว่าชอบทำผิดกฎหมายหรือว่ายังลอยนวลอยู่แล้วหัวหน้าเอาไว้ต่างๆนานาเนี่ยนะคะ หรือว่าใครก็ตามเอาไว้ตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วก็มาบอกทุกคนก่อนคนแรกเลยว่าเฮ้ยบริษัทจะปิดแล้วเว้ยอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ย มันมันสมควรไหมคะที่จะแสดงออกว่าตัวเองรู้ก่อนใครหรืออะไรเงี้ย คือเขาจะเจตนาส่อหรือสื่ออะไร นี่ก็คือหนึ่งนะคะ สองก็คือว่า ปิดเนี่ย ถ้าบริษัทบอกกับคุณว่าเราต้องปิดภายในอาทิตย์หน้านะ แล้วก็บอก delay ด้วยนะคะ บอกให้เอ่อพวกสแกมเกมอะไรพวกเนี้ยมาพูดก่อน แล้วก็ยังจะบอกด้วยว่าปัญหาเนี่ยก็คือว่ามีปัญหาบางอย่าง ก็เลยปิด ก็มีแบบ something something like that มีแบบ something wrong อะไรเงี้ย ก็เหมือนที่บอกมีปัญหาโครงสร้าง คุณรู้สึกว่าคุณได้รับความโปร่งใสหรือว่าได้รับเหตุผลไหมคะ ยิ่งถ้าเกิดคุณทำงานมาเป็นปีๆ หรือว่าอย่างตัวนาโอมิเอ็นก็ได้ที่ไม่เคยได้เงินเลย แล้วก็ยังโดนเอาเงินโดนเอาผลประโยชน์ไปให้กับแก๊งสแกมเกมแทนหมด โอเค อันนี้ก็คือหัวข้อหนึ่งนะคะ หัวข้อที่ว่าเอ่อความเหมาะสมนะคะ ในการว่าเจ็ดวันเนี่ย บอกก่อนแค่เจ็ดวันเนี่ย ถ้ามันเป็น